สวัสดีค่ะ วันแม่แห่งชาติปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันอะไรนะคะ วันแม่แห่งชาติตรงกับวันจันทร์ค่ะ ที่ สิบสอง สิงหาคมนะคะ ซึ่งวันแม่นั้นก็ได้กำหนดถือเอาวันพระราชสมภพของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงนะคะ ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสอง นั่นเอง เป็นวันแม่แห่งชาติค่ะ สัญลักษณ์ในวันแม่นะคะ ก็เป็นดอกไม้ดอกมะลิค่ะ ซึ่งมีสีขาวบริสุทธิ์ส่งกลิ่นหอมนะคะ อีกทั้งยังเป็นดอกไม้ที่ออกดอกได้ตลอดทั้งปีค่ะ กิจกรรมในวันแม่นะคะ ก็มีดังต่อไปนี้ค่ะ การประดับธงชาติตามอาคารบ้านเรือนและก็สถานที่สำคัญนะคะ การจัดนิทรรศการให้ความรู้นะคะ แล้วก็กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวกับแม่ค่ะ การบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ค่ะ การทำบุญใส่บาตรอุทิศส่วนกุศลนะคะ การนำดอกมะลินะคะ ร้อยเป็นพวงมาลัยไปกราบขอพรจากคุณแม่ค่ะ เพื่อเป็นสิริมงคลค่ะ